2ดูน่าอร่อย หนูอย่าหลงกลเชียว ข้อนี้แหละครับ คือจุดอ่อนของข้อนี้ ข้อ 1 สังเกตรูปต่อไปนี้ จากรูปเนี่ยนะครับเห็นว่ามันคือรูปขนมที่เด็กๆชอบก็คือสาหร่ายใช่ไหมสาหร่ายทอดกรอบนะ โจทย์ถามว่าข้อใดครับไม่ใช่นะผลจากการสังเกตโดยใช้อวัยวะรับความรู้สึก ก่อนอื่นเลยครูอยากจะบอกเด็กๆทุกคนนะครับ ข้อสอบTEDETที่ขึ้นต้นด้วยว่าข้อใด ไม่มีคำว่าบ้างนะครับ คือมันจะมีอยู่2คำนักเรียน ขึ้นต้นคำว่าข้อใดกับขึ้นต้นคำว่าข้อใดบ้าง หากเป็นข้อใดเนี่ยข้อนั้นจะมีคำตอบ1คำตอบครับ มีแค่คำตอบเดียว แต่ถ้าขึ้นคำว่าข้อใดบ้าง มันจะมีคำตอบมากกว่า1ส่วนมากจะมี2คำตอบนะครับ ข้อนี้โจทย์ขึ้นคำว่าข้อใด แปลว่ามันจะมีคำตอบที่เราต้องหาให้เจอเนี่ย1ตัวเลือกคือ1คำตอบนะ ข้อใดที่ไม่ใช่อีกแล้วนะครับ ข้อที่ผิดหรือข้อที่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่ผลจากการสังเกตโดยใช้อวัยวะรับความรู้สึก ประเด็นก็คืออวัยวะรับความรู้สึกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อวัยวะรับความรู้สึกประกอบไปด้วย1ตานะครับ การสังเกตโดยใช้ตาเนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นได้โดยใช้ดวงตา เช่น สีอะไร รูปร่างนะครับ เป็นรูปร่างอย่างไร จำนวนมีกี่ชิ้น อย่างภาพเนี้ยนะครับ หากหนูใช้ตาดูเพราะว่าอ๋อ มันมีสีเขียว เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีจำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยมี8ชิ้น อย่างเงี้ยใช้ตานะนึกออกไหม ต่อมา 2 คือหู หูใช้ในการฟังเสียงนะครับ ใช้ดูในเรื่องของเสียง เช่น หากหนูเอามือไปขยำไอ้สไลด์เนี่ย มันจะเสียงกรอบแกรบแบบนี้ หรือของบางอย่างมันอาจจะไม่มีเสียงแบบนี้เป็นต้น หรือเสียงดัง เสียงเบาแบบนี้นะครับ ต่อมา จมูกนะครับ จมูกก็ใช้รับรู้เกี่ยวกับกลิ่น กลิ่นเป็นยังไง กลิ่นหอม กลิ่นเหม็น ประมาณนี้นะครับ 4 นะครับ ลิ้นนะครับ ลิ้นเนี่ยจะใช้รับรู้เกี่ยวกับรสชาตินะครับ เช่น รสเค็มนะครับ รสเปรี้ยวนะครับ รสหวานนะครับ รสขม แบบนี้คือสิ่งที่ได้จากการสังเกตโดยใช้อวัยวะรับความรู้สึกที่เป็นลิ้น ต่อมา 5 คือผิวหนังนะครับ ผิวหนังเนี่ย การสังเกตโดยใช้ผิวหนังจะใช้ในเรื่องของการสัมผัส เช่น มาดูซิว่ามันนุ่มนะครับ หรือมันแข็ง นะครับ มันเย็น นะครับ หรือมันร้อน อะไรแบบนี้ มันลื่นหรือมันสาก อย่างเงี้ยเราจะรับรู้ได้โดยการใช้ อวัยวะรับความรู้สึกในเรื่องของผิวหนังนะครับ ดังนั้นข้อนี้โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ใช่ผลจากการสังเกตโดยใช้ตาหูจมูกปากลิ้นและผิวหนังครับ นี่คือ keyword ของข้อนี้ มาดูกันข้อ 1 เป็นรูปสี่เหลี่ยม การที่หนูจะรู้ว่าไอ้เจ้าสิ่งสังเกตเนี่ยไอ้เจ้าสาหร่ายเนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยมหรือเปล่าหนูต้องใช้ดวงตา อันเนี้ยใช้ดวงตา 2 ดูน่าอร่อย หนูอย่าหลงกลเชียว ข้อนี้แหละครับ คือจุดอ่อนของข้อนี้ บางคนว่าอ๋อน่าอร่อย มันจะอร่อยได้ต้องใช้ลิ้นสิ แต่ คำว่าน่าอร่อย มันแปลว่ายังไม่รู้ว่ามันจะอร่อยจริงหรือไม่ แปลว่าเขายังไม่ได้ชิม ยังไม่ได้ชิมก็แปลว่ายังไม่ได้ใช้ลิ้นสัมผัส ถูกไหม ข้อนี้ล่ะครับ ไม่ใช่ ผลจากการสังเกตโดยใช้อวัยวะรับความรู้สึก ตอบข้อ 2 จบเลย เช็คข้ออื่นต่อเลยข้อ 3 มีสีเขียวเข้ม หนูจะรู้ว่ามีสีเขียวได้เนี่ยต้องใช้ดวงตาถูกไหมครับ 4 เมื่อขยำจะเกิดเสียงกรอบแกรบ การเกิดเสียงกรอบแกรบได้นะครับ คุณจะรู้ว่ามีเสียงกรอบแกรบ คุณต้องใช้หูฉะนั้นคุณจะเห็นว่าข้อ 1 ข้อ 3 และข้อ 4 เนี่ยใช้อวัยวะรับสัมผัสจริงๆ ส่วนข้อ 2 ดูน่าอร่อย หนูใช้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัว นะครับ ใช้ ความคิดส่วนตัวครับ เพราะหนูอาจจะคิดว่า เอ้ย เคยกินสาหร่ายไอ้กรอบแบบนี้มาแล้ว รู้สึกมันอร่อย เพราะเจออีก มันต้องอร่อยแน่ๆ ประมาณนี้ จบครับ ตอบข้อ 2 นะครับ นี่แหละครับ อย่าลืมไปทบทวนนะครับ ผลจากการสังเกตโดยใช้อวัยวะรับความรู้สึกมีอะไรบ้างล่ะ ตา หู จมูก ปาก ปากก็คือลิ้นนะครับ แล้วก็ผิวหนังนั่นเอง ไปข้อต่อไปครับ